ไฟนะคะเขามาพร้อมกับถัดมานะคะจะเป็นในเขาก็จะมาพร้อมกับดิสเฮ้ สวัสดีค่ะพบกับทางร้านสุพัฒน์มอเตอร์เราอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาชมกับ New Honda GROM นะคะรุ่นใหม่นะคะที่เพิ่งออกมาเลยนะคะกับโฉมปี 2023 ค่ะ New Honda GROM นะคะเขาก็เป็นรถมินิสตรีทไบค์นะคะที่ตอบสนองทุกความท้าทายมาพร้อมกับสีใหม่เอาใจวัยรุ่นกันเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปชมฟีเจอร์เด็ดๆของเขาเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้สุพัฒน์มอเตอร์เราด้วยนะคะ นี่เลยนะคะกับโฉมของเจ้า New Honda GROM โฉมปี 2023 นั่นเองค่ะก็ในส่วนของไฟนะคะเขามาพร้อมกับไฟ LED รอบคันเลยนะคะไฟหน้าดีไซน์แปดเหลี่ยมเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถมากเลยทีเดียวค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะเขานะคะมาพร้อมกับหน้าจอเรือนไมล์ขนาดใหญ่นะคะที่แสดงผลครบครันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไฟแจ้งเตือนการเปลี่ยนเกียร์นะคะแล้วก็ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ด้วยนั่นเองค่ะในส่วนของระบบเบรกของเขานะคะในรุ่น Standard เนี่ยนะคะเขาก็จะมาพร้อมกับดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรุ่น ABS นะคะเขาก็มาพร้อมกับระบบ ABS ด้านหน้านั่นเองค่ะเห็นไซส์มินิแบบนี้นะคะเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์สมรรถนะสูงนะคะเครื่องยนต์เขานะคะมีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 123.94 ซีซีนะคะระบบหัวฉีด PGM FI 4 จังหวะแบบ Overhead Camshaft นะคะระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมชุดเกียร์ 5 สปีดเร่งได้สะใจแรงได้เต็มที่เลยค่ะ ในส่วนของท่อไอเสียเขานะคะเป็นแบบ slip-on น้ำหนักเบานะคะที่ถอดแบบมาจากรถบิ๊กไบค์สไตล์ naked เฮ้ สไตล์ naked นะคะ ในส่วนของรุ่น ABS นะคะเขาก็จะมี ขอบวงล้อสีทองเข้มด้วยนะคะสวยมากเลยค่ะ ระบบการสะเทือนด้านหน้าของเขานะคะก็เป็นแบบ telescopic นะคะในส่วนของระบบการสะเทือนด้านหลังของเขานะคะเป็นแบบโช้คเดี่ยวที่มาพร้อมกับ swing arm นั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเขานะคะก็จะมีความจุอยู่ที่ 6 ลิตรนะคะแล้วก็ในส่วนของความสูงของเบาะของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 761 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักของตัวรถนะคะในรุ่น Standard นะคะจะหนักอยู่ที่ 101 กิโลกรัมนะคะในส่วนของรุ่น ABS เนี่ยจะหนักอยู่ที่ 102 กิโลกรัมค่ะ ในส่วนของสีและราคาของรุ่น Standard แล้วก็ ABS นะคะก็จะขึ้นตามนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ รู้จุดเด่นฟีเจอร์เด็ดๆของเขาแล้วเนี่ย อยากที่จะเป็นเจ้าของกันหรือยังล่ะคะ ถ้าอยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ ทางเพจ Facebook สุพัฒน์มอเตอร์เรา หรือจะเป็นทาง Line @สุพัฒน์มอเตอร์หรือจะโทร 0611308484 ก็ได้เช่นกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางร้านสุพัฒน์มอเตอร์เราก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>